สวัสดีลูกค้านะคะ แล้วก็ FC ทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่อู่หรรษาค่ะสำหรับวันนี้ทางอู่ของเรานะคะ มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วค่ะ ลูกค้า ก็เป็นคันนี้เลยค่ะ คันสีน้ำเงินคันนี้นะคะ เป็นหัวอีซูโรบอคอปตอนเดียวนะคะ คัสซีนอกนะคะ เครื่องมาคู่ตัวก็คือเครื่อง 4HK นะคะ 214 สูบค่ะ common rail เทอร์โบนะคะ คันนี้มาเป็นสีฟ้าน้ำทะเลทั้งคันค่ะ ชุดโครเมียมมาเต็มแบบนี้เลย มาตั้งแต่ขากระจกนะคะ โครเมียมแก้มนะคะซี่กระจังกันชนนะคะ ที่เป็นโครเมียมนะคะ คันนี้มาโครเมียมเต็มเลยค่ะ แทบจะไม่ได้ใส่ให้ลูกค้าใหม่เลย ถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะ มองหาโรบอคอปตอนเดียวค่ะ เครื่อง 4HK ค่ะ ก็เชิญแวะเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาค่ะ วันนี้เรามีโรบอคอปหัวตอนเดียวเครื่อง 4HK นะคะ เข้ามาใหม่ 2 คันนะคะ เดี๋ยวเราพาอัปเดตคันแรกให้ได้ชมกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นหัวสีน้ำทะเลค่ะ มาจากญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวพาไปชมภายในคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลหน้าของคันนี้นะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะ ลูกค้าเป็นหัวโรบอคอปตอนเดียวนะคะ ไม่มีที่นอนข้างหลังค่ะ สภาพคอนโซลนะคะ มาสภาพนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างของคันนี้กันบ้างค่ะ ถังลมของโรบอคอปนะคะโรบอคอปก็มาสภาพนี้สไตล์นี้ค่ะ ระบบลมระบบเบรกนะคะ ก็เป็นทิฟฟี่ค่ะ คัสซีสวยนะคะ ดูสภาพคัสซีกันค่ะ เป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ ตัวปลายเรียวค่ะสำหรับตัวโรบอคอปตอนเดียวคันนี้นะคะ สภาพคัสซีค่ะดำเมี่ยมแบบนี้เลยสวยเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูแหนบกันค่ะแหนบมาคู่รถจากญี่ปุ่นนะคะ ข้างละประมาณ7ตัวได้ค่ะสำหรับตัวนี้แล้วก็ตัวรองหนุนขึ้นอีกข้างละ4ตัวตามนี้เลยนะคะ แหนบมาเยอะอยู่ค่ะลูกค้าคันนี้ ช่วงล่างมาเพลาท้ายมาเป็นแหนบเลยนะคะคันนี้ค่ะ เพลาท้ายของคันนี้มาสภาพนี้เลยค่ะลูกค้า คัสซีนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมคัสซีอีกฝั่งกันค่ะ เป็นคัสซีปลายเรียวนะคะ ความยาวประมาณเกือบจะ6 เมตรได้นะคะคันนี้ ดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ ถังน้ำมันคู่รถนะคะ ของโรบอคอปมาเป็นถังนี้เลยค่ะ คัสซีสวยเลยนะคะ ลูกค้าดำเมี่ยมอย่างนี้เลยค่ะ ยังโสดด้วยยังไม่มีเจ้าของนะคะสำหรับโรบอคอปตอนเดียวคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยกหัวให้ชม เครื่องยนต์ของคันนี้กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบุกันความร้อนของคันนี้กันค่ะมาสภาพนี้เลย ตามนี้เลยนะคะลูกค้า ตัวบังโคลนฝั่งขวามือค่ะ แล้วก็บังโคลนนะคะฝั่งซ้าย มาสภาพสวยเลยนะคะ4HK โฉมหน้าก็เป็นแบบนี้ค่ะลูกค้าเครื่อง4สูบนะคะ210แรงม้าค่ะคอมเรลเทอร์โบค่ะ หมายเลขเครื่องกับหมายเลขคัสซีนะคะของตัวโรโบคอปนะคะจะอยู่ฝั่งเดียวกันค่ะคือฝั่งหน้าขวานะคะ เดี๋ยวเราดูบนหัวเก๋งกันบ้างนะคะ หมายเลขคัสซีนะคะกับหมายเลขเครื่องก็จะอยู่ระดับเดียวๆระดับตรง ระหว่างล้อหน้านะคะหมายเลขเครื่องกับหมายเลขคัสซีนะคะของ 4HK ค่ะดูเครื่องยนต์อีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ สภาพเครื่องนะคะคันนี้ก็ยังโสดนะคะลูกค้าถ้าท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาโรโบคอปหัวตอนเดียวนะคะอยากได้เป็นหัวลากคัสซี เอกสารอินวอยซ์หรือว่าเป็นรถดัมพร้อมใช้งานพร้อมทะเบียนก็ติดต่อเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ของอู่หรรษานะคะตามเบอร์โทร ตามป้ายของเราเลยนะคะอู่หรรษาก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะแวะเข้ามาเยี่ยมชมรถจากทางอู่ของเรากันได้ค่ะก็มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้ลูกค้าได้แวะมาเยี่ยมชมนะคะ มาทดลองขับมาดูก่อนก็ได้นะคะคันนี้ก็เป็นโรโบคอปค่ะหัวตอนเดียวเครื่อง 4HK นะคะที่เข้ามาใหม่เลยค่ะ ตัวนี้ยังโสดค่ะชุดแต่งมาเต็มมากนะคะสำหรับคันนี้ ชุดแต่งนอกเลยถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะคะรถเข้ามาใหม่วันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกคันหนึ่งค่ะที่ลงมาพร้อมกันนะคะเป็นหัวโรโบคอปตอนเดียวเหมือนกันนะคะ จอดอยู่ข้างในนะอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ คันนี้นะคะที่ลงมาพร้อมกันคันนี้จะเป็นโทนสีฟ้าอ่อนค่ะ อะไหล่โครเมียมนะคะที่มาจากญี่ปุ่นนะคะมีมาเป็นกันชนอย่างเดียวค่ะคันนี้ หัวรถเป็นสีฟ้านะคะตามนี้เลย เดี๋ยวไปชมคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลหน้าของคันนี้นะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะลูกค้า ตามนี้เลย เดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะคะ ให้ใหม่ทั้งคันนะคะ ประกอบให้ใหม่ค่ะ เดี๋ยวไปดูช่วงล่างกันบ้างนะคะ ช่วงล่างของคันนี้ถังลมค่ะ เป็นอลูมิเนียมนะคะ ถังลมของคันนี้มาสภาพนี้เลย แล้วก็คัสซีนะคะ คัสซีสวยทั้งสองคันเลยค่ะ ลูกค้าดำเมี่ยมเลยคันนี้ก็สวยนะคะ แหนบของคันนี้ก็มาประมาณเดียวกันเลยค่ะ ข้างละประมาณเกือบ7ตัวนะคะ เป็นเพลาท้ายเป็นแหนบค่ะคันนี้ เพลาท้ายของคันนี้มาสภาพนี้เลยค่ะ เป็นคัสซีปลายเรียวค่ะคันนี้ยาวประมาณเกือบจะ5เมตรกว่าถึง6เมตรได้นะคะคันนี้ ดูข้างหลังหัวเก๋งนะคะ เป็นหัวสีฟ้ามาค่ะคันนี้ เดี๋ยวไปดูอีกข้างกันนะคะ ฝั่งประตูฝั่งนี้อาจจะเปิดไม่ได้นะคะ มันจะติดกับอีกคันหนึ่งนะคะ ดูคัสซีอีกฝั่งนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะดำเมี่ยมเลยค่ะลูกค้า ถังน้ำมันคู่รถนะคะ ของคันนี้นะคะ มาเป็นถัง150ลิตรเลยค่ะ สวยนะคะ ถัง ทรงสี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ ดูสภาพคัสซีนะคะโรโบคอปจะมีรูเยอะๆแบบนี้แหละค่ะคัสซีของโรโบคอปนะคะ เดี๋ยวไปดูเครื่องของคันนี้กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบุกันความร้อนของคันนี้นะคะ ใต้หัวเก๋งของคันนี้กันบ้างนะคะ มาสภาพนี้เลยค่ะลูกค้า บังโคลนนะคะ ฝั่งขวามือ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะคะ แล้วก็จบด้วยสภาพเครื่องของคันนี้นะคะ ฝั่งขวาเอ้ยฝั่งซ้ายจ้ะ เป็นเครื่อง4สูบนะคะ210โรโบคอปตอนเดียวค่ะ บนหัวเก๋งนะคะ สภาพเครื่องสวยนะคะ ตัวนี้เครื่อง 4HK ตามนี้เลยนะคะ เลขคัสซีค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ วันนี้ทางอู่หรรษานะคะ ก็มีรถเข้ามาเพิ่มค่ะ เป็นหัวโรโบคอปตอนเดียวเครื่อง 4HK นะคะ ทั้ง2คันนะคะ ยังโสดค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนมองหารุ่นนี้อยู่ก็อย่าลืมแวะนะคะ มาอุดหนุนแวะมาจับจองไว้ไปใช้งานกันได้นะคะ อู่ของเรายินดีมากที่จะรับใช้บริการลูกค้านะคะ คลิปนี้นะคะ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อู่ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านแล้วก็ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ